สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในวันที่ เก้า นี้นะครับ set ยังคง sideway ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ยังมีพฤติการที่จะไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ ราคาค่อยๆ sideway ขึ้นไป ตอนนี้ก็บวกอยู่ สองจุดหกสี่ จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้าจุดสี่ห้า จุดนะครับ ยังคง sideway ขึ้นไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เอ็ม เอ ไอ บวกอยู่ สามจุดสี่สาม จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบแปดจุดแปดห้า จุดนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ sideway ขึ้นไปเช่นเดียวกัน ราคาอื่นก็ sideway ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูนะครับ NVDR ของเมื่อคืนวานนะครับ คือ NVDR เขาจะบอกเฉพาะ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเก้านาฬิกา เวลาหนึ่งทุ่มทุกวัน ดูเพื่ออะไรครับ ดูเพื่อว่าเราจะไปเปรียบเทียบกับ Most Active Volume ประจำวันนะครับ ดูว่านักลงทุนต่างประเทศเนี่ยนำเม็ดเงินหรือนำ Volume เข้ามาเนี่ยเขาให้ความสำคัญตัวใดมากที่สุด แล้วในการให้ความสำคัญตัวนี้ของวันถัดมานั้น ราคามันแมทกันหรือเปล่า อยู่ใน ห้า อันดับแรกหรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ดู NVDR ก่อนนะครับ TTB ยังคงเป็นตัวแรกของเมื่อเมื่อคืนวานนะครับ ราคาของ TTB ก็มี สองร้อย ไม่ใช่นะครับ สามสิบห้าจุดสองเจ็ด million สำหรับนักลงทุนต่างประเทศนะครับ เช้านี้ก็ราคาก็ชะลอตัวนิดหน่อยนะครับสำหรับ ดับเบิลยู จี ไอ นะครับ ขออภัยนะครับ ตัวแรกก็คือ ดับเบิลยู จี ไอ นะครับ สามสิบห้าจุดสองสอง million นะครับ ราคาก็ย่อลงมาเล็กน้อย ตัวที่ถัดมาก็คือตัว TTB นะครับ ราคาก็ sideway กลับขึ้นมา นักลงทุนต่างประเทศให้ความสนใจนะครับในการลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อตัวนี้เหล่านี้นักลงทุนต่างประเทศให้ความสนใจ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเมื่อให้ความสนใจแล้ว Most Active Volume เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เก็งกำไรต่อใน Most Active Volume ได้หรือเปล่านะครับตัว Jazz นะครับยังคงบวกเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ยังเรียนให้ท่านทราบว่า สาม บาทนั้นแค่ปากซอยนะครับ ราคากำลังดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็เป็นอันดีนะครับ ก็ดูเป็นแนวโน้มขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับย้ำจะย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าจะเราจะซื้อหรือจะขายเนี่ย เราจะต้องดูอะไรนะครับ พระเอกของเราคืออ่าตัวอะไรนะครับ พระเอกในที่นี้นะครับ แต่ตัวที่เป็นพระเจ้าในที่นี้ก็คือ volume นะครับ volume เขาคือพระเจ้านะครับ ที่เราเข้ามาดูใน Most Active Volume เนี่ยเพื่ออะไรครับ ดูการตัดสินใจของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะเลือกไปในทิศทางใด อย่าง RABBIT นี่นะครับ น่าสนใจตรง RABBIT เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า RABBIT ทำไมท่านจะต้องเข้ามานะครับ อันนี้ก็แอบเรียนให้ท่านทราบหน่อยว่า RABBIT นี้ ทางแอดมินเห็นแอดมินก็เลยเข้าไป ซื้อ RABBIT เอาไว้นะครับ ได้ได้ทำการซื้อ RABBIT เอาไว้ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ บาทนะครับ ทำไมถึง RABBIT ถึงต้องเป็นที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ตอนนี้ RABBIT บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์อยู่ที่ ศูนย์จุดหก บาท สามเดือนที่ผ่านมา RABBIT บวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าเขา sideway บวกขึ้นมาเรื่อยๆ แสดงว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป ตอนนี้โอกาสที่จะพุ่งหรือไม่พุ่งต้องรอดู เอฟ สี่สิบห้า หรือผลการดำเนินงานล่าสุดนะครับ พี อี ยังไม่มี yield ยังไม่มี ดี พี เอส ยังไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์ต่อหุ้นนะครับ อันนี้เราดูเราก็สังเกตดูก่อนนะครับ ไปดูจังหวะกราฟกันนะครับ RABBIT นั้น เห็นจังหวะของ RABBIT แล้วน่าสนใจนะครับ เพราะอะไรครับ การ sideway มาด้านข้างนะครับ การ sideway มาด้านข้างตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ สามเดือนนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคา sideway มาด้านข้างถึง สาม เดือน แสดงว่าหุ้นตัวนั้นมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ แล้วจะพุ่งขึ้นก็ต่อเมื่ออะไรครับ เมื่อมี volume หรือมีพระเจ้าเข้านั่นเองนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ เอาแล้วมี volume เข้าสองอันสองวันติด หรือหรือสองอาทิตย์ติดเนี่ย ทำไมมันยังไม่พุ่งนะครับทำไมมันยังไม่พุ่งแรงขึ้นไป แน่นอนต้องรอต่อไป ต้องจับตารอต่อไปนะครับ เพราะอะไรครับ ดูว่า อาร์ เอส ไอ ขึ้นไป เกิน Overbought ขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ อ่า โอ บี วี Sideway up ขึ้นไป ยืนยันเป็นขาขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี Sideway up ขึ้นไป ยืนอยู่เหนือเส้น Zero ยืนอยู่เหนือเส้น Signal ยืนยันเป็นขาขึ้นและมี volume ก็คือพระเจ้าเข้านะครับ แต่ตัวพระเอก พระเอกก็คือตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับว่า มันก็กำลังจะตะเตรียมขึ้นเมื่อเช่นเดียวกัน และวันนี้ Most Active Volume ตัวแรกก็คือ RABBIT นั่นหมายความว่า ให้จับตาตัวนี้นะครับ เพราะว่าการ เคลื่อนที่มานานๆ การ sideway มานานๆ แล้วการค่อยๆบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band นะครับ บ่งบอกว่าราคากำลังจะพุ่งขึ้นไป ตัวนี้ ราคาจะพุ่งขึ้นแรงก็ต่อเมื่อ ตามจังหวะของมันก็คือมันจะมาพุ่งขึ้น ตรงที่ ใกล้เส้นด้านล่างนะครับใกล้เส้นด้านล่างก็คือ ใกล้เส้น linear regression ด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาจะค่อยๆ sideway มาเรื่อยๆจนกระทั่งมาชนตรงนี้แล้วพุ่งแรงขึ้นไป ทะลุขึ้นไป อาจจะไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตัวนี้ให้ทุกคนจับตาดูนะครับ ว่าสิ่งที่มาอะไรที่มันจะเกิดขึ้นนั้นมันจะเป็นตัวทำกำไรให้กับนักลงทุนได้อย่างจริงจังหรือเปล่า ปกติราคามันพุ่งขึ้นไปนี่นะครับ ดูการพุ่งขึ้นของ volume นะครับการผิดปกติของการพุ่งขึ้นของ volume นะครับ ค่อยๆเข้านะครับ volume นะครับ เมื่อไรก็ตามที่มี volume แบบนี้แต่ราคายังคงอยู่กับที่ นั่นแสดงว่ามันกำลังอั้นอัดอั้นเต็มที่และกำลังจะพุ่งกำลังหาเหตุว่า อะไร จะเป็นตัว จะเป็นตัวบ่งบอกให้ราคาพุ่งขึ้นไป ตัวนี้ก็ต้องรอดู เอฟ สี่สิบห้า หรือผลการดำเนินงานล่าสุดของไตรมาสล่าสุดนั่นเองนะครับ ถ้ามันออกมาเมื่อไหร่ แน่นอนถ้ามันเป็นบวก ตัวนี้ก็จะพุ่งขึ้นไป ตอนนี้เราจะต้องรอจังหวะของมันนะครับรอกี่วันครับ หนึ่งแท่งเทียนเป็นหนึ่งวันใช่ไหมครับหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันหกวัน เจ็ดวัน ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เพื่อจะพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วตัวนี้จะพุ่งแรงนะครับ รอดูนะครับถ้ามี volume เข้ามาแบบนี้นะครับ แท่งเทียนยาวแบบนี้เป็นที่หนึ่ง Most Active Volume พระเจ้าได้เห็นค่าได้เห็นคุณค่าของ Rabbit แล้ว ถัดมา ตัวที่จะเป็นตัวยืนยันว่าพระเอกเมื่อมีพระเจ้าก็ต้องมีพระเอก แล้วก็ต้องมีนางเอกนะครับพระเอกก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น Signal เยเส้น Zero นะครับ เป็นโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้น ทางแอดมินก็นำ เป็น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 ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแอดมินก็นำนำเม็ดเงินเข้าไปนะครับ เข้าไปซื้อที่ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหกศูนย์ บาทนะครับ เพื่อรอจังหวะราคาทำกำไรขึ้นไป เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็โปรดพิจารณาดูด้วยนะครับอันนี้คือคือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเมื่อเขาไซด์เวย์มาด้านข้างนี้นานประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ แล้วก็อีกอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไป นะครับ ลองดูนะครับอันนี้ให้ตั้งข้อสังเกตแล้ววันนี้ก็ ราคาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของ Most Active Volume นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดสามห้า million นะครับ ราคากำลังจะพุ่งขึ้นไป ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็คือ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ตัวนี้ก็ย่อลงมา ศูนย์จุดหนึ่งห้า สตางค์นะครับอยู่ที่ ห้าบาทหกสิบห้า สตางค์นะครับ ห้าบาทหกสิบห้า บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาบวกไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป สามเปอร์เซ็นต์ ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ พี อี ที่ สิบห้าจุดสองสาม เท่ามี yield ที่ สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ศูนย์จุดหนึ่งแปด มี ดี พี เอส ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์ต่อหุ้นนั่นเอง ทำไมถึงย่อลงมานะครับ เข้าไปดูจังหวะของเขาในการเคลื่อนที่ของเขาก็เป็นเช่นเดียวกัน จะเห็นว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามากัน ราคาเลือกข้างขาขึ้น ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แต่การขึ้นเคลื่อนที่ขึ้นไปของราคา จะต้องมีการย่อลงมาก่อน ย่อลงมาแบบนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อเพื่อรักษาระดับแล้วก็ค่อยพุ่งทำกำไรขึ้นไป ดูแนวโน้มจังหวะขาขึ้น เช่นนี้ ตัว ดับเบิลยู เอช เอ ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น ก็จะเป็นจังหวะขาขึ้น แนวโน้มก็จะไปที่ หก บาท ก็จะ sideway ขึ้นไปที่ หก บาท ช่วงจังหวะระยะเวลานี้พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าคือ volume บอกว่าขายก่อน ขายก่อน เอ็ม เอ ซี ดี พระเอกยังคงชะลอตัวไปทางด้านซ้ายนะครับ อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปชน overbought แล้วก็ย่อลงมานะครับ โอ บี วี ก็ยังคง sideway down ลงมา มีสอง สองสัญญาณก็คือว่า มี สาม สัญญาณคือมีพระเจ้า แล้วก็มี ตัวนางเอกกับตัว ตัวสนับสนุนนะครับ ยังคง sideway down แต่ว่า ราคายังยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย parabolic SAR เพราะนั้น ตัวนี้เรายังคงเก็งกำไรได้ต่อนะครับ ราคาจะ sideway ขึ้นไปต่อนะครับ สำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ ก็ดูแนวโน้มดูผลการดำเนินงานล่าสุดต่างๆ นานาก็ ยังมีโอกาสที่จะทำกำไรได้ต่อไป เพราะนั้นตัดสินใจได้ว่า ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ แต่ว่าท่านต้องมั่นใจแล้วก็ ต้องอดทนถือต่อไปนะครับราคายังคง sideway ขึ้นไป ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ดูหลาย ๆ ทางนะครับว่า ราคาก็ยังคงบวกขึ้นไป การเขาเรียกการ commissioning โรงงานของรถ อี วี ก็กำลัง กำลังจะค่อยๆ ครบทุกโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉางอัน ก็จะผลิตเริ่มเดินเครื่องนะครับ ในในปีหก หก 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 แปดนะครับ ไปเดือนกุมภามีนาอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ในหลายหลายโรงงานที่กำลังซื้อ ที่ซื้อเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็กำลังจะ commissioning แล้วก็กำลังเดินจะเดินเครื่องกันนั่นเองนะครับท่านก็ ลองคิดดูนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ก็จะยิ่งทำกำไรขึ้นไปนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับบ้านปูนะครับ บ้านปูก็ยังคงเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าราคานั้นย่อลงมานะครับ ราคาย่อลงมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่หกบาทแปดสิบ สตางค์นะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ ยี่สิบจุดหกศูนย์ เท่า แล้วก็มี ยิว ที่ ห้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส กำไรสุทธิต่อหุ้นที่ ศูนย์จุดสองห้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี ดี พี เอส ศูนย์จุดหนึ่งแปด สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะแท่งเทียนของบ้านปูกันนะครับ ยังคงเก็งกำไรและได้กำไรต่อไปนะครับ ในตอนนี้เราก็บอกว่าเอ๊ะราคาเหมือนกับ พาราโบลิกซาขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ ราคาก็เลยย่อ sideway ลงมาด้านข้างนะครับ แต่แต่ ถ้าตรงนี้ก็คือว่าการเคลื่อนที่ของราคานะครับ มันจะขึ้นลงโดยอัตโนมัติ อยู่ในกรอบ linear regression คือต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดมันก็พยายามย่อตัวลงมาที่ต่ำสุด เราก็อาจจะลงมารอที่ราคาเส้นสองร้อยวันนะครับ เส้นความต้านทานสูงที่ราคา ห้าบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์นะครับ เพื่ออะไรครับ พอมันย่อลงมาแล้วมันก็จะเด้งขึ้นไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะระยะเวลานี้ของบ้านปูก็คือเป็นช่วงจังหวะย่อ โดยอัตโนมัติของเขา เพราะอะไรครับ ก็ดูจากพระเจ้าก็คือ volume เป็นขายออกนั่นเองนะครับ มี volume แต่เป็น volume สีแดงนะครับ เก้าสิบแปดจุดห้าสอง million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ยืนอยู่ต่ำเส้น Signal แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ ยังคงเป็นจังหวะยืนยันว่าจะเป็นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้วิธีการก็คือต้องรอช้อนในจังหวะที่มัน ต่ำสุดก่อนนะครับ ส่วนต่ำต่ำสุดในจังหวะแนวโน้มที่ดีก็คือจะต้องไปรอที่เส้นสองร้อยวันนะครับ นับแนะนำว่าควรจะไปรอที่เส้นสองร้อยวันก็คือ ห้าจุดแปด ห้าจุดเจ็ดห้า บาทนั่นเองนะครับ เพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway down โอ พี ก็ sideway down นะครับ ตัวตัวทุกอย่างตัวเป็นจังหวะขาลงนะครับ เป็นโปมเป็นโมเมนตัมขาลงนั่นเอง เราก็รอ เด้งที่เส้น สองร้อยวันนะครับ คือการเคลื่อนที่ขึ้นลงมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ ตอนนี้มันเป็นโมเมนตัมเป็นโมเมนตัมขาลงนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ โปรดพิจารณาดูนะครับ ตอนนี้ถ้าท่านจะเข้าช้อนซื้อบ้านปู ก็ต้องรอราคาที่มันร่วงลงมาที่ห้าบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ เชื่อหรือไม่ แล้วจะเป็นรู้งี้หรือเปล่า ท่านก็ต้อง ใช้วิจารณญาณด้วยตัวท่านเองนะครับ เพราะว่า indicator ทุกตัวชี้ลงทั้งสิ้นนะครับ เราก็ต้องรอให้ราคามันร่วงลงมา แล้วก็ Parabolic สาร์ก็ยังเป็นจังหวะแนวโน้มขาลงนั่นเอง โปรดพิจารณานะครับก็เราก็วางกลยุทธ์ได้ถูกต้องนะครับ ถัดมาตัวที่ สี่ ก็คือตัว AAV นะครับหรือ Air Asia นั่นเองนะครับ วันนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หก สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ สองจุดหกหก บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาบวกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ พี อี อยู่ที่ สี่สิบสองจุดศูนย์แปด สตางค์อ่าศูนย์แปด เท่านะครับ สี่สิบสอง เท่านะครับ พี อี นะครับ ยิวไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แล้วก็มี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของราคาจากกราฟนะครับ ราคาแม้ว่าการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ เมื่อเขาบีบตัวเข้ามาหากัน ราคาเลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้น ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาจะ sideway ขึ้นไป เห็นได้จากสามเดือนที่ผ่านมา หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมา จังหวะ sideway up ขึ้นไป ตอนนี้นะครับ พระเจ้าบอกว่ายังคงซื้อได้และเอาได้นะครับ พระเจ้ายังคงซื้อนะครับ ดูที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ยืนต่ำกว่าเส้นสัญญาณแต่ว่ายืนสูงกว่าเส้น zero นะครับ ตัวนี้ยังคง sideway ขึ้นไปตามจังหวะขาขึ้นของ อาร์ เอส ไอ โอ บี วี ยังคง sideway ถึง sideway ขึ้นไป ตัวนี้นะครับ เมื่อเราดูเช่นนี้นะครับ เพื่อความ เพื่อความไม่ประมาทนะครับ ก็ ดูจังหวะของ ของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้ายังบอกว่าซื้อนะครับ แล้วก็พระเอกก็ยังบอกว่ายังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ขึ้นไป M R O V V ก็ยังคง sideway ขึ้นไป นั่นหมายความว่าตัวนี้ทุกคนก็ต้อง เก็งกำไรและ ทำกำไรได้ต่อไปนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ท่านต้องพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ จากที่เราเรียนให้ท่านทราบ ท่านก็ลองพินิจพิจารณาดูนะครับ เราก็ ยืนยันเป็นขา ยังคงเป็นคอน sideway ไปทางข้างนะครับ จาก Parabolic สาร์ ซึ่งกว่า ราคานั้นอยู่ด้านบน แต่ แต่มีโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปสูงสุดนะครับ ของ AAV ในช่วงนี้นะครับ อาจจะไปขึ้นไปในหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้า สองอาทิตย์ข้างหน้านี้ ราคาจะไปที่ สองบาทแปดสิบหกสตางค์นะครับ ตอนนี้ราคาย่อลงมาสองบาทหกสิบสี่สตางค์นั่นเอง แต่ว่าถ้าเราดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่า ราคาเดิมทีนั้น จะวิ่งลงมาแต่ว่าชน Bollinger Band แล้วก็เด้งกลับขึ้นไป ก็จะขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ โดยปกติถ้าไม่ไม่มาเช่นนี้เขาก็จะลงมาที่เส้นสองร้อยวัน แล้วก็เด้งขึ้นไปนั่นเองนะครับ จังหวะนี้ท่านก็ ทำกำไรด้วยการซื้อในจุดที่เขาลงมาต่ำสุด แล้วก็ เก็งกำไรด้วยการอดทนถือขึ้นไปให้กำไรขึ้นไปที่จุดกรอบ linear regression นั่นเองนะครับ แนะนำว่าเก็งกำไรนะครับ เก็งกำไรได้นะครับ นี่ก็คือ ห้า ตัวแล้วก็แนวโน้มที่บอกให้ท่านได้เข้าใจว่า อะไรคือพระเจ้า อะไรคือพระเอก แล้วเราจะซื้อหรือจะขายเมื่อพระเจ้า ถึงจุดสูงสุด แล้วก็พระเอกนั้นถึงถึงจุดสูงสุดเรียบร้อยแล้ว ถึงจะไม่เป็นการ ขายหมูนะครับ ท่านหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะเสียดายจังเลยขายหมูนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะบอกว่า ท่านมีเคล็ดลับที่จะไม่ต้องเสียหมูด้วยการดู เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็วอลลุ่มนะครับ สองตัวตัวสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านเชื่อแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ท่านจะเห็น จุดแนวรับแนว ขายหรือแนว ที่จะต้องเก็งกำไรหรือทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นท่านทุนโปรดพิจารณาด้วยตัวท่านเองด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็นำมา ห้า ตัว แล้วก็แนะนำว่า แต่ว่าตัว RABBIT เนี่ยต้องจับตาดูดีๆนะครับ ตอนนี้ก็คือท่านก็ ลองเข้าไปดูนะครับสำหรับ RABBIT นะครับ วันนี้เขามี มีพระเจ้าเข้ามาอย่างโดดเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นมาเป็นระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า แน่นอนว่า RABBIT ในเร็วนี้จะพุ่งขึ้นไปถ้า เอฟ สี่สิบห้า ประกาศผลการดำเนินงานออกมา ก็อย่าอย่าตกรถนะครับ ฝากท่านนักทุนไว้ด้วยนะครับ โปรดกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพนะครับ อย่าลืมนะครับ ลองพิจารณาดูให้ให้ถ้วนนะครับ เพราะว่ากำไรเป็นตัว เป็นตัวที่จะทุกท่านจะต้องเป็นตัวคนที่ที่จะเป็น ทำด้วยตัวท่านเอง วางกลยุทธ์ด้วยตัวท่านเองทั้งสิ้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Give it to me like.